สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตลาดย้อนยุค ตลาด บางระจันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมตลาดน้ำบางระจันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
จากที่ร้านนะ
นี่เป็นแบบว่าหมากอ่ะ
เพิ่มได้จ้า
ต้องไปร้านที่มันเป็นปลาเห็ด
น้ำรอเทียนลงมันได้นะครับรอเทียนครับ
เป็นแต่ของกิน
แตกต่างกับทอดมันยังไงปลาเห็ดเราใช้เป็นปลาสับนะครับถ้าทอดมันเนี่ยมันจะมีพวกเป็นปลาขูดนะเป็นปลาเนื้อปลาขูดนะครับ มีแป้งนะครับด้วยแต่เราเนี่ยจะเป็นเนื้อปลาแล้วก็เครื่องแกงไทยๆเลยนะครับมันจะเป็นปลาสับ แต่ทุกวันนี้เขาบอกปลาสับว่าโกหก ทำทีเยอะหลายสิบโลก็ใช้เป็นปลาบดแล้วนะ สับไม่ไหว บางทีสับแล้วบางทีก้างใหญ่ๆมันไม่ละเอียด
เอาสองพวง
ได้ครับ ลองทานหรือยังพี่จ๋า
ไม่เป็นไรค่ะแฟนทาน
นะ ทานแล้วคนที่ทานแล้วใช่ไหม
รู้แล้วว่าเป็นปลาเห็ด
ปลาเห็ดใช่ มันจะไม่มีน้ำจิ้มด้วยคุณพี่จ๋ารสชาติมันจะจัดกว่านะครับ มันจะจัดกว่าทอดมันนะครับทอดมันมันจะออกเด้งๆใช่ไหม นี่ครับ
40
ขอบคุณครับ นี่40 บาทใส่ตะกร้าได้เลยคุณพี่จ๋า ขอบน้ำใจจ้า
ขอบคุณค่ะ
ปลาเห็ด
หาอะไรอยู่ถามได้นะครับ หาอะไรไม่เจอถามได้นะครับ
มันเอาไปอะไรไปผสมกับพริกแกงแล้วทอดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วไอ้นี่อ่ะ
นี่ปลาเห็ดเจ้าค่ะ
มันแตกต่างกับทอดมันไง
สั่งได้นะเจ้าค่ะข้างหลังนั่งได้
อันเดียวกัน
ปลาล้วนเจ้าค่ะเนี่ยปลาที่ทำกับ
ส้มตำสั่งได้
เอาไอ้นี่ดีกว่า
กุ้งทอดจ้ะ
กุ้งทอดพุทราเปี่ยม อันเดียวกันไหม
ไม่อะค่ะ
พุทรา
ฝนตกฝนจะเปียกค่ะ
ไม่พุทราเปี่ยมอ่ะ บ้านผมเรียกพุทราเปี่ยม
เหรอ ที่ไหนคะเนี่ยจังหวัดอะไรคะ
นี่แหละใกล้ๆแถวนี้แหละ
แต่ไม่หวานนะกับข้าวที่นี่ไม่หวานค่ะ ถ้าหวานต้องเติมเองหน่อยถ้าคนชอบหวานนะ กินเยอะๆชิมเยอะๆต้อนรับพวกที่มาเที่ยวค่ะ ยินดีต้อนรับเจ้าค่ะ
เป็นข้อเป็นระยะ
ชื่อร้านป้าเอียดใช่ไหม แสงสีเสียง สื่อผสมนะครับ เป็นการแสดงของลูกหลานที่นี่ แล้วก็มีของกิน ผมกินก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อ30 บาทเอง อร่อยมากด้วย ให้เยอะ แล้วก็ปลาเห็ด นะครับปลาเห็ด ทอดมันกุ้งอย่างเงี้ยครับผม ก็อร่อยครับ ผมทานแล้วมันเป็น อาหารทาง ภาคกลางเราเนี่ยครับ มันสุดยอดมากครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียป๋องด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย